สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับ chat gpt นะครับ จะลองสอบถาม chat gpt ดูนะครับว่ามันสามารถตอบได้หรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ช่วยวิเคราะห์หน่อยนะครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปนะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ
สวัสดีครับ ความแตกต่างระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์สันดาปมีหลายประการหลักครับ ซึ่งแหล่งพลังงานรถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่ต้องชาร์จไฟจากแหล่งไฟฟ้า ขณะที่รถยนต์สันดาปใช้เชื้อเพลิงเช่นเบนซินหรือดีเซลในการเผาไหม้เพื่อผลิตพลังงาน ผลกระทบต่อสตอสิ่งแวดล้อม รถยนต์ไฟฟ้า ไม่มีการปล่อย ไอ ซี เอ หรือมลพิษจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า ส่วนรถยนต์สันดาปจะปล่อย ไอ ซี เอ และสารมลพิษที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ค่าใช้จ่ายและการบำรุงรักษา รถยนต์ไฟฟ้ามีค่าใช้จ่ายในการชาร์จที่ต่ำกว่าการเติมน้ำมัน และมีการบำรุงรักษาน้อยกว่ากว่ารถยนต์สันดาปเพราะมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวกว่า ขณะที่รถยนต์สันดาปมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงกว่า เนื่องจากการดูแลเครื่องยนต์และระบบเผาไหม้ การขับขี่และประสิทธิภาพรถยนต์ไฟฟ้ามีการขับขี่ที่ที่เงียบตอบสนองได้เร็ว เนื่องจากแรงบิดสูงตั้งแต่เริ่มต้น ส่วนรถยนต์สันดาปในสิ่งที่อาจมีเสียงเครื่องยนต์ และความหน่วงในการตอบสนอง has non ระยะทางการขับขี่ รถยนต์สันดาปมีระยะทางการขับขี่ที่ยาวกว่าเมื่อเติมน้ำมันเต็มถังในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้ามักมีระยะทางที่จำกัด เมื่อเทียบกับการเติมน้ำมัน แต่ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในการเพิ่มระยะทางโดยรวมแล้วรถยนต์ไฟฟ้ามียนต์ไฟฟ้ามีข้อดีในเรื่องของการลดพิษ และค่าใช้จ่ายระยะยาว แต่รถยนต์สันดาปยังคงเหมาะกับการเดินทางกล และการเติมพลังงานที่สะดวกในหลายพื้นที่ครับ
แต่ถ้าเกิดจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่มันจะราคาแพงเมื่อถึงอายุการใช้งานเนี่ยมันจะคุ้มไหมกับค่าใช้จ่ายที่เราจะเสียไปกับค่าแบตเตอรี่ครับ
คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะราคาของรถยนต์ไฟฟ้าโดยรวมอาจจะสูงกว่ารถยนต์สันดาปในตอนแรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาของแบตเตอรี่ แต่ก็มีหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาเกี่ยวกับความคุ้มค่าระยะยาว หนึ่ง ค่าใช้จ่ายระยะยาว ถึงแม้ราคาของรถยนต์ไฟฟ้าจะสูงกว่าในตอนแรก แต่ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าจะถูกกว่าการเติมน้ำมัน และค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาก็น้อยกว่ารถยนต์สันดาปมาก เนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่ต้องดูแลมาก อายุการใช้งานของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ามีอายุการใช้งานประมาณ แปดถึงสิบ ปี ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการดูแลรักษา อย่างไรก็ตาม ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่หลังจากหลายปีอาจจะสูงพอสมควรกับสองฟองสองฝากินประมาณเอ็นสองแสนบาท แต่ราคาของแบตเตอรี่ก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาไป สาม การสนับสนุนและประโยชน์ทางภาครัฐในบางประเทศและบางพื้นที่มีการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าโดยการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ เช่นส่วนลดภาษี เงินอุดหนุน หรือการสนับสนุนในการติดตั้งสถานีชาร์จ ซึ่งช่วยลดต้นทุนในการใช้งาน ความคุ้มค่าในระยะยาว ถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการขับในระยะสั้น และมีการชาร์จที่บ้านหรือสถานีชาร์จที่สะดวก ค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะต่ำลง เมื่อเทียบกับการใช้รถยนต์สันดาปเป็นระยะยาว และในบางกรณีการประหยัดค่าน้ำมันและบำรุงรักษาสาสามารถทำให้ค่าใช้จ่ายรวมในระยะยาวต่ำกว่ากว่า สรุปคือ ถ้าคุณสามารถใช้รถยนต์ไฟฟ้าได้ในระยะยาว และดูแลรักษาแบตเตอรี่ได้ดี รถยนต์ไฟฟ้าก็ยังสามารถคุ้มค่ากว่าในระยะยาว ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในอนาคตครับ
แต่ถ้าเกิดเราจะถามว่าเกี่ยวกับ ราคาขายต่อรถไฟฟ้าราคาตกมากเนี่ยเราคิดว่ามันจะคุ้มไหมถ้าเกิดใช้รถไฟฟ้าแล้วเราเอาไปขายต่อเราจะทำอย่างไร
การขายต่อรถยนต์ไฟฟ้าจริงๆแล้วยังคงเป็นเรื่องที่มีความท้าทายอยู่ เพราะราคาขายต่ออาจจะตกลงมากกว่ารถยนต์สันดาปในบางกรณี โดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่อาจจะเสื่อมสภาพลงตามอายุการใช้งาน ดังนั้นเมื่อคุณคุณคิดจะขายต่อรถไฟฟ้าก็ต้องพิจารณาหลายปัจจัยครับ ค่าเสื่อมราคารถยนต์ไฟฟ้าก็เหมือนกับรถยนต์ทั่วไปที่จะมีค่าเสื่อมราคา แต่ราคาขายต่อของรถไฟฟ้าอาจจะตกลงมากกว่ารถยนต์สันดาปเนื่องจากยังมีความกังวลเรื่องความทนทานของแบตเตอรี่และอายุการใช้งานของมัน อีกทั้งยังมีความไม่แน่นอนในเรื่องของพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่อาจทำให้รุ่นเก่าล้าสมัยเร็วขึ้น สอง สภาพของแบต
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า รถยนต์สันดาปก็ดีกว่านะสิ
มันขึ้นอยู่กับความต้องการและการใช้งานของคุณครับ หากมองในแง่ของราคาขายต่อ และความสะดวกในการเติมพลังงานรถยนต์สันดาปเอสันดาปอาจจะเหมาะกว่าในบางกรณี โดยเฉพาะหากคุณกังวลเรื่องค่าเสื่อมราคาหรือการเปลี่ยนแบตเตอรี่ในในอนาคต ที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายสูง รถยนต์สันดาปก็ยังมีความยืดหยุ่นสูง ในแง่ของการเติมน้ำมันที่สะดวกกว่า และมีมีโครงสร้างตลาดที่แข็งแกร่ง รถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์มีข้อดีในเรื่องของการประหยัดพลังงาน และการลดมลพิษในระยะยาว รวมทั้งค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่า ดังนั้นหากคุณสามารถรับมือกับค่าเสื่อมราคาหรือค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และสนใจที่จะสนับสนุนการลดมลพิษรถยนต์ไฟฟ้าก็ยังมีความคุ้มค่าต่อการใช้งานระยะยาว การเลือกใช้รถยนต์สันดาปหรือไฟฟ้าขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น งบประมาณ ความสะดวกในการใช้งาน และวิธีที่คุณมองถึงการลดมลพิษครับ
ถ้าเกิดราคาขายต่อมันลงมากเนี่ยก็คือลงครึ่งนึงเนี่ยคือถามว่ามันจะคุ้มไหมรถยนต์ไฟฟ้าน่ะ
หากราคาขายต่อของรถยนต์ไฟฟ้าลดลงครึ่งหนึ่งตามที่คุณกล่าวมา มันอาจทำให้บางคนเริ่มสงสัยว่ารถยนต์ไฟฟ้าคุ้มค่าหรือไม่ ในระยะยาวขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ หนึ่งค่าใช้จ่ายในการใช้งาน แม้ว่าราคาขายต่อจะลง แต่ในระยะยาว การใช้รถยนต์ไฟฟ้าจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟ ซึ่งถูกกว่าการเติมน้ำมัน และการบำรุงรักษา เช่น ไม่มีไม่มีน้ำมันเครื่อง หรือระบบไอเสียที่ต้องดูแล ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายในระยะยาวน้อยกว่ารถยนต์สันดาป สาม เอ่อ ราคาตกตามตลาด แน่นอนว่าในบางกรณีราคาขายต่ออาจจะตกลงมากกว่ารถสันดาป แต่ต้องพิจารณาด้วยว่าในอนาคตเมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่พัฒนามากขึ้น ราคาของรถไฟฟ้าอาจจะลดลงหรือมีการเพิ่มความทนทานในระยะยาว หากการผลิตแบตเตอรี่และชิ้นส่วนลดลงก็อาจทำให้การซื้อรถไฟฟ้าในอนาคตคุ้มค่ากว่า สี่ ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต แม้ราคาขายต่อของรถยนต์ไฟฟ้าจะลดลงในตอนนี้ แต่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น หากคุณไม่รีบเลยขายต่อในระยะสั้นและวางแผนที่จะใช้รถในระยะยาว ราคาขายต่ออาจไม่เป็นปัญหา หากคุณพิจารณาจากการประหยัดค่าใช้จ่ายโดยรวม สรุปคือ หากคุณมองที่การประหยัดพลังงานและและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาในระยะยาว รถยนต์ไฟฟ้ายังคงคุ้มค่า ถึงแม้ราคาขายต่อจะลดลง แต่หากคุณคำนึงถึงการขายต่อในอนาคต และไม่อยากให้ราคาตกมากเกินไป รถยนต์สันดาปอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในแง่ของมูลค่าการขายต่อครับ
รถยนต์ไฟฟ้าคิดว่ากี่ปีมันจะคุ้มก็คือเหมือนว่าใช้ประมาณกี่ปีถึงจะคุ้มทุน
การที่รถยนต์ไฟฟ้าจะคุ้มนั้นขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ค่าใช้จ่ายในการซื้อรถ ราคาไฟฟ้าที่ใช้ชาร์จ ค่าบำรุงรักษา รวมถึงราคาขายต่อ โดยทั่วไปแล้ว ถ้าพูดในของการใช้ในระยะยาวประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี ถือเป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่มักจะเริ่มเห็นความคุ้มค่าในรถยนต์ไฟฟ้า เพราะหนึ่งค่าใช้จ่ายในชาร์จไฟ การชาร์จไฟจะมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการเติมน้ำมันมาก ในระยะยาวทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้มาก สอง ค่าบำรุงรักษา รถไฟฟ้ามีการบำรุงรักษาที่ต่ำต่ำกว่ารถยนต์สันดาปเพราะไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือดูแลระบบ ไอ ซี เอ แซม ราคาขายต่อ แม้ราคาขายต่อของรถยนต์ไฟฟ้าจะตกเร็ว แต่หากใช้งานประมาณ ห้า ปี คุณอาจจะสามารถใช้จนหมดอายุของแบตเตอรี่ โดยไม่ต้องลงทุนเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ซึ่งช่วยให้คุณคุ้มค่าในระยะยาว สี่ สิทธิประโยชน์จากภาครัฐ บางประเทศยังมีเงินอุดหนุน หรือส่วนลดภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่อาจช่วยลดต้นทุนในการซื้อได้ หากคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มที่ในเต็มที่ในช่วง ห้า ปี และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงในการเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือซ่อมแซมบ่อยครั้ง ก็จะเริ่มเห็นความคุ้มค่าจากการประหยัดค่าใช้จ่ายในการขับขี่และบำรุงรักษาครับ
แสดงว่าแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้าถูกต้องไหม
การแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ หากคุณมองในแง่ของความคุ้มค่าในระยะยาว ประหยัดพลังงานและลดมลพิษ <coughs> การใช้รถไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีและคุ้มค่าในระยะยาว เพราะเอ็งครประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าชาร์จไฟฟ้าถูกกว่าค่าน้ำมันมาก และการบำรุงรักษาก็ต่ำกว่ารถยนต์สันดาป ไม่มีน้ำมันเครื่องระบบไอซีหรือชุดขับเคลื่อนที่ซับซ้อน สองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีการปล่อยมลพิษจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ช่วยลดการปล่อย ซี โอ ทู แซมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี รถไฟฟ้ามีแนวโน้มที่จะพัฒนาอย่างรวดเร็วในอนาคต เมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่และ โครงสร้างการผลิตลดลง ราคาก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตาม ถ้าคุณคำนึงถึงราคาเริ่มต้นที่สูง หรือระยะเวลาการขายต่อที่อาจจะต่ำกว่า หรือหากคุณคุณต้องเดินทางบ่อยและยังไม่มีโครงสร้างการชาร์จที่สะดวกในพื้นที่ของคุณ รถยนต์สันดาปก็ยังคงเป็นทางเลือกที่มีความสะดวกในบางสถานการณ์ ดังนั้นหากคุณมองถึงการใช้งานในระยะยาวและสามารถรับมือกับต้นทุนเริ่มต้นที่สูงได้ รถไฟฟ้าก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่า แต่ถ้าเน้นความสะดวกในการเติมพลังงานและการขายต่อ ก็อาจต้องพิจารณารถยนต์สันดาปครับ
โอเค พอแค่นี้แหละ ขอบคุณมาก ฟัง chat gpt นะครับ แนะนำรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์สันดาปนะครับ คงจะได้ความรู้บ้างนะครับ